ตัวนี้
ค่ะ
เถาเอ็นอ่อน มันไม่มีเถาโคคานเนาะไม่มีโคคานไม่มีอันนี้เนาะ ค่ะ
โคคานี่คืออะไรคะ
ค่ะ โคคานก็จะอยู่ในพวกเดียวกันค่ะ พวกนี้จะทำให้เรามีพลังด้วยเนาะ
อืม ฤทธิ์ยาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอ
ค่ะตัวยามันจะใช้ลดในส่วนนี้เนาะ
อ๋อค่ะ
เออ แล้วก็
อันนี้ทองกวาว
สุดยอดเลยกำลังท็อปฮิต ฮอตฮิตอยู่ตอนนี้
จริงหรือเปล่าคะ
คือทองกวาว
เนี่ยตอนนี้คือมันกำลังบานคนต้องรีบไปเก็บก่อนที่มัน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
คนกิน
คือตอนนี้เขากำลังนิยมตัวนี้
อ๋อจริงหรือเปล่าคะทำ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
อะไรคะ
เขาเอามาทำยา
นี่แหละอยู่นี่ก็มี
นี่อย่างเงี้ยอย่างคุณมริจันเอามาใช้ก็โอเคแล้วค่ะค่ะ
ต้มได้นะคะ
อันนี้มันจะช่วยในเรื่องพวกที่เป็นสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยเนาะ
อันนี้เฉพาะเอาตัวนี้ไปทำชาได้ไหม
เราทำชาได้ค่ะ
ได้ ได้
ทำเป็นชาชงดื่มได้เลยเนาะจ้ะ แล้วก็
ตำแยแมวก็ได้
ค่ะ ส่วนตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ก็จะเป็น ใบหนาด ใบหนาดสรรพคุณเขานอกจากจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์แล้วเนาะ ที่จะช่วยในเรื่องพวก เรื่อง
กันผี
กันผีเนาะทูตผีปีศาจผีปอบอะไรอย่างนี้เนาะ
ที่ปอบ ที่ปอบเข้าบ้านได้ไง
จ้ะ
จ้ะ
มันก็ยังลดอาการคันตามผิวเราได้ ที่เป็น
อืม
อะไรนะเป็นลมพิษ
ล้มผิด
ค่ะลมพิษเราใช้ได้พวกซ้ำดำเขียวเราก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็
อันนี้รู้แต่ว่าเวลาที่เขาประสบอุบัติเหตุก็จะเอานี้ไปย่าง
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะใช้ย่าง
ตัวนั้นกับ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ให้คนไปนอน
ย่างแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเล็กใช่ไหม
จ้ะ
ว่านชนเนาะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นว่านชน
อันนี้เป็นว่านจัดกระดูกด้วย
อ๋อเป็นตัวใช้กระดูกด้วยจ้ะ
งามมากค่ะ ก็กระดูก
อ๋อพลับพลึงนี่มันไม่ได้มีอย่างเดียวเห
อ่า
ไม้มันมีหลายอย่างค่ะ
รอคะ
อ่าค่ะ
อ๋
มันเขา
อันนี้
อ
มันมีตัวต่อกระดูกด้วย
จะเรียก แบบ
เรารู้แต่ว่าเข้าไปทำดอกไม้
อย่างนี้จะเป็นต่อกระดูกด้วยเนาะพลับพลึงใหญ่
มีพระพึงใหญ่ มีพระพึงใหญ่พระพึงเล็ก
เรา เอามาใช้ในการ ดูแลแม่หลังคลอดได้ด้วยแล้วก็เอามาเกี่ยวกับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
เอาดูแลแม่หลังคลอดนี่คือทำยังไงคะคุณหมอ
เขาก็จะเอาไปใช้ในการห่อหม้อเกลือห่อหม้อถนนเนาะ มันจะมีหม้อถนน หม้อถนนก็จะรูปร่างประมาณนี้เลยค่ะ
อย่างมาดิน
เหมือนกับหม้อแม่นาคหรือเปล่าคะ
เขาก็จะเอาเกลือใช่ค่ะเอาเกลือเข้าไปใส่อันนี้พูดเล่นนะคะก็จะเอาเกลือเข้าไปใส่แล้วก็ไปตั้งไฟเกลือนี่ใช้เป็นเกลือตัวผู้เนาะพอเกลือมันแตกตัว
เดี๋ยว เกลือตัวผู้เกลือตัวเมียต่างกันยังไง
เกลือตัวผู้นี้เขาจะใช้สมัยโบราณเขาก็จะเอามาทำคลอดเนาะ เขาจะมากรีดแผลฝีเย็บ เพื่อที่จะให้ช่องคลอดกว้างขึ้นให้เด็กหลุดรอดออกมาได้โดยปลอดภัยนะคะ ค่ะ เขาก็จะเอาเกลือเข้าไปใส่ในหม้อถนนนั้นเอาไปตั้งไฟพอเราจะรู้ได้ยังไงว่าเกลือมันสุกมันก็จะมีเสียงแตกของเม็ดเกลือแตกปุ๊บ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  อันนั้นคือเราใช้ได้แล้วเราก็จะเอา ว่านชนนี้ มาวางไขว้กันแล้วก็เอาหม้อมาวาง
ว่านชนคือตัวนี้
ค่ะ ค่ะ สมมุติว่า เขาก็จะทำอย่างนี้เนาะ อันนี้สมมุติว่าเป็นหม้อเกลือนะคะค่ะอันนี้ก็คือสมุนไพรเนาะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เอามาใส่ตรงนี้ซะ อันนี้สมมุติว่าเป็นสมุนไพร มันไม่มีผ้าอีกไหมยายจัน เราก็จะมาตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมขอโทษที ไม่มีผ้า สาธิตของแม่หลังคลอดเนาะ
อืมอันนี้คือรวมแล้วทุกอย่าง
อย่างนี้ ค่ะ เขาก็จะใช้ตัวนี้ ค่ะ เอาว่านชนมาใส่นะคะเราก็หยิบชายผ้าเหมือนกันกับเราห่อลูกประคบ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะโอ้ลืมขั้นตอน อย่างนี้เนาะ
ถ้ามีหยารีแพ้ใส่เนาะ
อันนั้นก็แล้วแต่เทคนิคเนาะ เราใช้ได้
อุ้ยกินเลยกินเลยกินเลย
ขอให้เรารู้จัก
กินเลยค่ะกินเลยกินเลยค่ะ
ขอให้เรารู้ ค่ะ
เลยเลยเลยหยิบเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยค่ะ
ก็เราก็จะ มัดเนาะ
จ้ะ
พอมัด เสร็จเราก็เอาไปทับ หน้าท้อง
อ๋อทำหน้าท้องของคลอด
นวด
ของแม่หลังคลอดค่ะตัวนี้
เนาะอืมค่ะ พี่ป๊อกช่วยเพื่อนหยิบข้าวหน่อยลูกหยิบได้เลยนะคะข้าวหยิบได้เลยหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลย
หยิบเอาเลยคนละกล่องค่ะ
ทีนี้ส่วนอื่นๆพวกมะกรูดเนาะ มะกรูดนี้ ส่วนมากเราก็จะใช้ลูกมันเนาะ
จ้ะ
ใช้เป็นลูก
เขาก็จะ ใช่ค่ะ เขาก็จะเอา ลูกมันมาฝานเอาเฉพาะเปลือกที่
จ้ะ
ค่ะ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 โอเค
ไม่ติดเนื้อน้ำเนาะ เอาเปลือกบาง
เอาเฉพาะสีเขียว
ผิว
ใช่ค่ะตรงนั้นมันจะมีน้ำมันหอมระเหยเวลาเราจะใช้ถ้าสมมติ สมุนไพรสดเราก็ใช้สด แต่ถ้าเราแห้งเราก็เก็บไว้เราก็ฝานเอาไปตากแดดให้แห้ง
แล้วก็ตากแดดอ๋อ
แห้งนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันแห้งแบบหลังจากนั้นมันจะไม่ขึ้นลาเนาะ
โอเค
มันจะต้องมีเสียงดังใช่ไหมยายมะลิ
กรอบแกรบกรอบ
จ้ะเสียงมันก็จะดัง
อ๋อเวลาที่เราตากเสร็จปุ๊บเราซาวมันขึ้นมา
ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
เสียง
ดังกุ้งกิ้งเราหักแล้วมันก็จะแตกออกจากกันจ้ะอันนั้นคือเราเอาสามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นปีเนาะ
อืม โอเคโอเค
ค่ะ
โอเค
แล้วทีนี้ส่วน
อืมอันนี้ก็คืออย่างเช่นหลังคลอด
ค่ะ ทีนี้ส่วน
หลายอย่าง
ที่เป็นไม่มีว่านชักมดลูกใช่ไหม
มีอยู่
ว่านชักมดลูกอันนี้เกลือนะคะเกลือตัวนี้ เป็นเกลือไอโอดีนเนาะแต่เราก็ถ้าเราส่วนมากเราก็จะไม่ใช้ เราจะใช้เป็นเกลือสินเธาว์
เกลือต้มเกลือสินเธาว์โอเค
ค่ะเกลือสินเธาว์ เกลือสมุทรเนาะเกลือบักเม็กอันเดียวกัน
เกลือปักเม็กอย่างนี้ได้ใช่ไหม โอเคโอเค
ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียเนาะ
หนูถามเป็นความรู้หน่อยเกลือตัวผู้เกลือตัวเมียทำไง
เกลือตัวผู้มันจะเป็นเม็ดเป็นเกล็ดใหญ่ๆแข็งๆเรามาใช้กรีดกับเนื้อคน
เหมือนเกลือบัก เม็ก ใช่ไหม
เกลือบักเม็กใช่ค่ะเกลือที่เขาเอาใส่ในถังไอติม
ทั้งไอติม
อันนี้คือเกลือบัก
ถังไอติมที่
เนี่ยเม็ดใหญ่
เกลือผู้
ใช่ค่ะ มันเขาใส่ในถังไอติมมันจะดูด มันจะทำให้ไอติมไม่ละลายง่ายค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราเอาใส่พวกนี้มันก็จะอมความร้อนได้นาน
อ๋อ
มันก็จะนำพาตัวยานี้เข้าสู่ผิวหนังเราได้
โอเคแล้วเกลือตัวเมียล่ะคะ
เกลือตัวเมียนี้เราจะไม่ใช้นะคะ ค่ะ เราจะใช้เกลือตัวผู้
โอเค
ในสมุนไพรเราเนาะค่ะ
อืมโอเคเลยโอ้ให้ความ
ในส่วนที่
เกลือผู้เกลือเมีย
ค่ะ
<chuckles>
ในส่วน
ปกติคุณหมอต้อง
อันนี้ ต้องขอแนะนำด้วยว่าเป็น เภสัชกรรมไทยของแผนไทยเราด้วยเนาะค่ะมีใบประกอบโรคศิลปะของเภสัช
หมอแผนไทย อ้าวโอเคค่ะ
ถ้าสมมติว่าทางอาจารย์อยากได้เอาไปอันนี้ก็ยินดี
โอเคค่ะเดี๋ยวเราต้องแบบมาพอเจอกันอยู่หลายครั้งอยู่นะคุณหมอ
ค่ะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งมีใบประกอบ โรคศิลปะของวิชาเวชกรรมไทย
โอเค
ของสาขาเภสัชกรรมไทย สาขาผดุงครรภ์ไทย แล้วก็นวดไทยด้วย ค่ะ
อันนี้ตัวผู้
ค่ะ แต่อันนี้มันเกลือมันไม่ค่อย
เกลือบักเม็กมันไม่สวย
จ้ามันไม่ค่อยอันนี้
ฮะมีดแม่แก้ว
ค่ะ อันนี้น่าจะต้มแถวๆบ้านเรา
อ๋อ
ค่ะ
อืมแต่ถ้าเป็นเกลือสมุนนี่จะดีเลยใช่ไหมคะคุณหมออืม
ค่ะ ตัวนั้นเขาจะ นิยมเอามาดูแล แล้วเอามาทำยา
ถ้าอันนี้เอามาใส่ต้นมะพร้าว
จ้ะ อันนี้สงสัยนางใช้ไปแล้ว
ใส่ต้นมะพร้าว เอามาใส่ต้นมะพร้าว
อันนี้คือ
คือไม่เน้นสวย
ชักมดลูก
อันนี้หวานนางคำ
อันนี้บ้านนางคำ
ถ้าเข้มข้นมันจะสีม่วงค่ะ
สีมันจะออกอันนี้กว่านี้อีกเนาะ
อันนี้จะ ไม่ฉุนนะคะ หอม
ทำอะไร
อันนี้มดลูกค่ะ
อันนี้จะเอาไปทำดูแลแม่หลังคลอดด้วยนะคะ
มีปัญหา น่ะ มดลูกเข้าอู่
แม่ไม่ต้องคลอดนี่ดูแลได้ไหมคะ
ได้ค่ะ กระชับใหม่
กรณีของอย่างนี้เนาะ
อันนี้อ้วน
ต้องยกตัวอย่างของอาจารย์ เราสามารถที่จะ ลูสลงไปได้ ค่ะ ด้วยการ นวดปรับแล้วก็ใช้สมุนไพรพวกนี้เข้ามาด้วย
หนูต้องนวดกี่ปีมันถึงจะลด
ไม่ถึงปีค่ะ
อ๋อ ถ้าเข้าคอร์สของแผนไทยก็ประมาณ1 ปี ค่ะ สามารถที่จะสลิมได้
นวดวันละกี่ครั้งคะ
การนวดนี้ก็จะประมาณเราไปหลายเรื่องเลยเนาะเราจะปฏิปต่อไหมเนี่ย
<laughs> ปะติดปะตออยู่เออ
แล้วก็
อันนี้กินได้ไหม
นวดนี้จะใช้เวลานวด
อันนี้จะไปต้มให้กิน ต้มตัวยัง
อาทิตย์ละ1 ครั้ง
อันนี้อยู่ เรียกให้เห็น
เดือนละ4 ครั้ง
อืมเดือนละสี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้จากการวินิจฉัยดูก็จะมีความชื้นในกายสูงเนาะ ค่ะ ต้องเอาออกค่ะ
หวานหด
มีแต่ลมสามารถที่จะเอาออกได้เยอะ
บอกพญาหวาน ก็เกิด
อ๋อจริงหรือเปล่าคะ
ใช่
แต่ก็มันหลงเขามีปัญหา
ชอบปล่อยให้ตัวเองหิวข้าวก็เลยลงอันนี้เยอะ
อ๋อ การที่หิวข้าวไม่มีส่วน
ไม่เกี่ยวกับใช่ไหมคะ
ไม่มีส่วนที่จะทำให้เรามีตรงนี้นะ
ทำไมถึงเราคิดว่ามันอันรูปร่างแบบนี้คือมีลม
อันนี้น่าจะเป็นสมุน
หมออยู่โรง
น่าจะเป็น
อันนี้
พยาบาล
ว่านชักมดลูก
คือขี้มิ้นเต่า
ให้ร้านกินร้านบ่กินเพิ่น
ฮะขี้มินเต่าเหรอ
ค่ะขี้มิ้นเต่า
เป็นหมอ
เต่าจริง
บัดไม่ยังของเมีย
ไปคุณหมอทานข้าวก่อนดีกว่ามาป๊อกเอา
กิน
ไม่
กับข้าว
ตัวนี้
เอาส่วนอื่นใช่
ให้คุณหมอ
นมออกเรียงหลาน
ไหมคะ <chuckles>